ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องผู้รักการเกษตรแบบยั่งยืนวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตร ได้เดินทางมายังที่บ้านห้วยยางตำบลห้วยยางอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ เพื่อมาติดตามผลของการใช้คู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานปัจจุบันนี้เขาออกผลแล้วเป็นที่น่าพอใจอย่างไรนั้นวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับมาพร้อมกับท่านรองธิตาลีหอมจันทร์หรือหญิงเกษตรวันนี้ต้องขออนุญาตกราบสวัสดีเกษตรกรทั้งสองท่านก่อนครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
ดีค่ะ
โอ้โห
ผมชื่อเฉลียวช่างเหล็ก
ครับ
บ้านอยู่หมู่สามตำบลห้วยยางอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ นี่
อืมฝันมา
นี่แฟนผมแม่บ้านผม
ฝันมา
เอ้
เออแม่บ้านผม
ย มีชื่อไหมครับ
อ่ะ
อ่าฝันมาจังเลยค่ะ
ขวัญมาช่างเหล็กผมมาติดตามคราวที่แล้ว ซึ่งถ่ายทำดอกไปถูกไหมครับตอนนั้นมีดอกติดดอกแล้วโดยใช้คู่หูตอนนี้เรายืนอยู่ที่ทุเรียนอะไรครับ
หมอนทองครับ
หมอนทองนะครับ
ครับ
หมอนทองนี่มีกี่ต้นครับตรงที่เรายืนอยู่นี้ครับ
ตรงนี้แปลงนี้ห้าสิบต้นครับ
และก้านยาวกี่ต้นครับ
ก้านยาวก็ร้อยยี่สิบครับก้านยาวอายุยี่สิบเก้าปีครับ
ยี่สิบเก้าปี
ครับ
ต้นใหญ่มากนะครับ
ครับ
ตรงนี้นี่อายุเท่าไหร่ครับท็อปหมอนทอง
แปดครับแปดปีครับ
แปดปีนะครับ
ครับ
คราวที่แล้วเนี่ยที่ผมมาถ่ายทำน่ะเห็นว่า ใช้คู่หูมหัศจรรย์ แล้วก็ติดดอก มันเป็นยังไงครับช่วงนั้นที่ติดดอกนะครับ
ผมว่าไอตอนช่วงนั้นนะผมก็ใช้ คู่หูมหัศจรรย์นี่แหละครับ ฉีดที่ดอกเพื่อนผมดูผมก็ชี้เอ้ยเพื่อนใช้ฉีดไปเลยฉีดที่ดอกติดดีเนี่ยก็เนี่ยผมใช้คู่หูเนี่ยผมไม่เคยใช้ฮอร์โมนที่อื่นเลยครับเนี่ย
บอกว่าปีเนี้ยคนก็ทำเนี่ยร่วงกันมากเลยนะ
อ๋อเหรอฮะ
หนอนเนี่ยแต่ที่นี่เนี่ย ติดเต็มต้นเกินไปไม่ได้ซอยเลยเนาะ อืมนึกว่าเขาจะร่วงอ่ะ
ตอนนั้นอ่ะตอนเริ่มต้นที่ปลูกทุเรียนครั้งแรกอ่ะตอนนั้นอ่ะปลูกพันธุ์อะไรเป็นหลักครับ
ก้านยาวครับเพราะช่วงนั้นทุเรียนยังไม่ได้ขายนอกยังไม่ได้ขายไปจีนส่งไปจีนครับ
เลย
ไอ้ก้านยาวมันก็ราคามันก็แพงกว่าหมอนทองเท่าตัว พอมาช่วงหลังนี่เอ๊ะมาขายนอกนี่ขายเมืองจีนนี่สู้หมอนทองไม่ได้ครับผมเลยหันมาปลูกหมอนทองหมดเลยใหม่ๆนี่
ผมยืนอยู่ที่แปลงหมอนทองหลังจากติดดอกแล้วพ่นให้เพื่อนดูแล้วเพื่อนเขากลับมาดูอีกไหมครับว่ามันติดเป็นผลอย่างไร
มาครับ
ครับ
เขามาดูของผมแล้วก็เอ๊ะเฮ้ยติดดีด้วยวะ เขาเขาใช้อยู่แล้วเขากลับไปเขาไปฉีดเขาใหญ่เลยเขาไม่กล้าฉีดที่แรกเขาไม่กล้าฉีดใส่ตอนดอกบานผมบอกฉีดใส่ไปเลยเนี่ยดอกบานเนี่ยผมฉีดใส่ไปเลย
อ๋อ
โอ้ยฉันมีหมอนทั้งหมดฉันรวยไปนานแล้วนะ
นะครับ
มันติดขนาดเนี้ย
<laughs>
ปีเนี้ยเขาได้กันตีสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ฉันได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นเนาะ
แต่เห็นที่กำลังปรับอยู่นั่นปลูกอะไร
อืม
กำลังปลูกใหม่ครับหมอนทองครับปลูกไปแล้ว
ปลูกหรือยังคะ
ปลูกแล้วครับ
อ๋อ
อืม
ครับ
อีกกี่ต้นคะน่ะ
ตรงนั้นอีกร้อยร้อยหกสิบต้น
ก็คือก็คือปรับปรับเป็นระ
โอ้โห
เป็นชั้นชั้นชั้นครับ
เป็นระดับเป็นชั้นใช่ไหมคะปกติสมัยก่อนคือต้อง
โต
อืม
แต่งใช่ไหมคะสมัยก่อน
จ้ะ
เดี๋ยวนี้คือไม่ได้แต่ง
ครับ
อืม
เลย
ไม่ได้แต่งลูกน้องผมซอยไม่ว่าเขาว่าแม่เสียดายยังไปซอยอะไรมันก็เลยเป็นอย่างนี้
เขาบอกปีนี้
อ๋อ
แต่ผมเลยใช้เวอร์แพนนี่แหละฉีดฉีดฉีดเอ็มก็โตขึ้นมาได้ฮะโตโตโตหมดเลยเนี่ยอ่า
ทุเรียนใหญ่ไม่เอาอ่ะ น้ำหนักดีด้วยมองสังเกตเนี่ยนะที่ลวงมาเนี่ยน้ำหนักดีมากเลย
โอ้น้ำหนักดี ใช่ ครับ
คำว่าน้ำหนักดีเนี่ย
อืม
มันดีกว่าตอนไม่ได้ใช้อย่างไรครับ
แบบว่าเปลือกก็เนื้อก็ลูกมันก็อวบกว่าสวย แล้วผมผมใช้เนี่ยผมใช้แบบฉีดนี่แหละฉีดดินด้วยฉีดฉีดหมดเลย
อ๋อ
ฉีดดินดินเนี่ยผมฉีดหลายครั้งเนี่ยเดี๋ยวดินดำดำดำเนี่ยผมฉีดหลายครั้งเนี่ย ผมว่าดี ผมใช้ก็คิดว่าจะใช้ตลอดไปเนี่ย
ใครมาก็มาเห็น
ตอนนี้ใช้มากี่
อืม
ว่าใช่ปุ๋ย
ปีแล้ว
ครับ
อะไร
สี่ครับสี่สี่ครับ
ใช้มาสี่ปีแล้ว
ต่อเนื่องมาสี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยค่ะ ตอนที่ก่อนเริ่มใช้เนี่ย มีปัญหาไหมคะ ต้นทุเรียนมีปัญหาไหมเป็นยังไงบ้าง
มีครับ มีปัญหาครับ มันไม่ติดมันร่วงร่วงไอ้เพื่อนเขาก็มาเขาว่าเฮ้ยคิดแล้ว ใช้คูนี้เขาว่าทุเรียนทุเรียนตอนนั้นมันผมไปใช้ไปฉีดฉีดฉีดเอ๊ะมันติดแฮะเอ้ดีเว้ยผมก็เลยเอ๊ะต้องใช้ไปเว้ยก็สั่งให้ซื้อมาอีกให้ผมใช้แล้วผมก็ใช้ทุกวันนั้นมาถึงวันนี้เลยเนี่ย
เนี่ยมาก่อน
อืม
สี่ปีต่อเนื่องมาเลย
ทุเรียนไป
ครับ
แล้วอย่างก้านยาวเนี่ย อายุเขาเยอะแล้วเนี่ยค่ะ
อืม
จะมีปัญหาเรื่องต้นเรื่องใบเรื่องความสมบูรณ์ไหมคะ
มันก็ไม่สมบูรณ์เลยเมื่อก่อนใบจะเรียวยอดจะกรนไม่มองพวกมาเพื่อนมาโอ้ไม่ทุเรียน พอผมใช้มาปีแรกก็ดีปีสองปีสามเนี่ยปีนี้ปีสี่ดูทุเรียนของผมงามทุกต้น
มาก้อนหน้า
อืม
งามทุกต้นเลยเนี่ย
คอนทิ้ง มาก้อนหน้าคอนทิ้งคนมาเนี่ยโหยแบบว่าผิดนะเนี่ยเขาก็บอกว่าตัดไปก็บนไปเนี่ยว่าทุเรียนมันผิดน่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
มันฟื้นกลับมาแบบแข็งแรงเลย
ค่ะ
อืม
อืม
นะแข็งแรง
โหแล้วน้ำหนักสูงใหญ่ๆเนี่ยห้าหกโลนะ
อ๋อก้านยาวเหรอ
ไม่น่าเชื่อ
<laughs>
คะ
ไม่ช่างเนี่ยจ้า
ครับ
อ๋อ
หกโล
อืมโ
หกโลเลย
หกโล
หกโลครับ
หช่าง
ก่อนหน้าที่ยังไม่ได้ใช้เวิลด์แพลนท์มาสี่ปีก่อนนะเป็นยังไงครับลูกมันออกมาก้านมันเป็นยังไงบ้าง
ไงบ้าง
ก้านมันจะเป็นแบบ ไม่เบี้ยก้านยาวเนี่ยขั้วมันจะไม่สวย
เออเออเบียร์
พอใช้คู่หูนี่ไปโอ้โหขั้วกลมกลมกลมหมดเลยสวยยาวสวยหมดเลย
เออสังเกตดูนะ เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเบียร์นะ
เสร็จแล้วเนื่องจากผมเห็นแล้วสภาพอากาศบางทีมันมี
อืม
ค่ะ
ลมมีฝนเนี่ยและไอ้ทุเรียนก้านยาวเรามันมันจะร่วงจะหล่นไหม
ไม่หักเลยสมมติมันห้อยมาลูกเนี่ยมันจะหล่นไม่หล่น มันหักลงมาทิ้งประมาณยี่สิบลูกสามสิบลูกเลยถ้ามีลูกเนี่ยมันไม่ล้นลักเนี่ยมันไม่มันเวียงลมเวียงก็ยังไม่ค่อยรุด
โคมาสามสิบ อืม
พอมันมีน้ำหนักมากน้ำหนักดีมาหักทั้งกิ่งเลย
อ๋อครับ ครับ
มันไม่ร่วงเป็นลูก
ไม่ลูกเป็นลูก
นั่นก็ต้องไปดูแลเรื่องการมัดการดึงการล้างไว้แล้วล่ะ
ครับ ครับ
ผิวเป็นไงบ้าง
อืม
เปลือกก็หนาหน่อยแหละ
ค่ะ
ครับตัวทำให้น้ำหนักดี เนื้อนี่แน่นเต็มปีออกมาไม่มีช่องอะไรมาก่อนเอ้ยยังมีรอยแตกมันว่านี่ปีนี้ปีออกมาเนื้อเต็มเปี้ย
อ๋อ
เรามั่นใจขนาดไหนครับว่าผลที่เราเห็นมันเนี่ยว่ามันมาจากคู่หู
ผมก็เราเราเราก็ใช้มันใช่ไหมใช้เขาก็ไม่เคยใช้ฮอร์โมนที่อื่นเลยเป็นปีผมก็มองสังเกตดูโอ้ใช้แล้วก็ดีแค่ดีเลยดีไปเรื่อยๆดีไปเรื่อยต้นก็ดีลูกก็ดี
แล้วว่าไอ้พวกยาฆ่าแมลงอะไร
อืมกอดมา
ในยาฆ่าแมลงก็ใช้ทั่วไปอย่างนั้นก็ต้องใช้ครับถ้าไอ้โรคราสนิมเนี่ยมันค่อยๆจางลงจางลงราสนิมตามใบอย่างนี้มันจะจับอย่างนี้อย่างนี้แล้วมันจะ
คะเป็นยังไงบ้าง ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
จางไปเนี่ยเป็นแบบนี้
อืมเมื่อก่อนมันเยอะ
อ๋อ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 
อืม
อ๋อ
นี่เป็นแบบนี้เนี่ยราสนิมมันจะเกาะแบบนี้นี่นี่
อ๋อแต่ปัจจุบันนี้
โอ้ย
นี่
จางไปแล้ว
จางลงจางลง
น้อยน้อยน้อย
พอถึงหน้าร้อนนี่ใบจะร่วงพับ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 ตาม
อ๋อ
จนว่าใบเก่ามัน
โคนเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยใบมันจะร่วงอ่ะนี่ไม่มีนี่ไม่มีอย่างนี้ถือว่าไม่มีเลย
ไม่อยู่มันร่วง
ตอนที่ช่วงเริ่มมันติดลูกอ่ะอัตราส่วนการใช้อ่ะ เราใช้ยังไงครับในทุเรียนเอาหมอนทองก่อนหมอนทองห้าสิบต้นนี้ก่อน
ก็หนึ่งซองหนึ่งขวดน้ำพันลิตรเนี่ยซองเดียวก็ได้ผลเลย
อืม แล้วความสม่ำเสมอแล้วครับกี่วันครั้ง
มันก็ไอ้ตรงนี้มันก็ฉีดไม่ค่อยตรงเวลาของผมนี่เนี่ยหลังๆเนี่ยผมฉีดแค่สิบห้าวันครั้งนะไม่ใช่เจ็ดวันครั้งสิบห้าวันครั้ง
ไม่มีต้นอืม
แล้วก้านยาวก็ทำบำรุงแบบเดียวกันนี่ไหมครับ
แบบเดียวกันเลยครับ
แบบเดียวกัน
แต่ว่า การยาวมันจะกินน้ำกินปุ๋ยมากกว่าหมอนทองเราต้องรู้แต่ยานี่คืออันเดียวกัน
อ๋อ แต่ปุ๋ยทางดินก็ยังใช้อยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ใช้น้อยแล้วครับผมเอาไอ้นี่ไปฉีดดินนะผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ปุ๋ยเท่าไหร่เนี่ยผมเอาไปฉีดดินเนี่ย
ตอนนี้ลงทุนน้อยมาก
อ่าอ่าค่ะ
อะไร
กำไรเยอะกำไรเยอะ
เนี่ย
ก่อนหน้านั้นอ่ะก่อนสี่ปีที่จะเจอกันเนี่ยเราใช้ปุ๋ยด้วยเคมีด้วยใช้ไปประมาณเท่าไหร่ครับในช่วง
โอ้ตอนนั้นผมก็พอตัดลูกเสร็จอะไรเสร็จต้องไปใช้นี่เขาประมาณสองสามแสนนี่คือเรื่องจริงปุ๋ยยา
ค่ะใช่ไหมคะ
ตอนอืม
หลังจากเจอคู่หูแล้วเนี่ยมันลดไปไหมครับ
มันก็ผมไม่ใช้มาก็ค่อยลดไปค่อยๆลดไปเรื่อยๆจนเดี๋ยวนี้ผมใช้ปุ๋ยเคมีน้อยมากครับ
ณวันนี้
อืม
ตรงถึงเวลาเนี้ย
เอาปีเนี่ยนะ
ปีนี้แหละครับปีหกสี่เนี่ยใช้ปุ๋ยใช้ยาไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับทั้งก้านยาวหนึ่งร้อยห้าสิบต้น
ครับ
หมอนทองอีกห้าสิบต้นนี่ครับ
แสนห้าแสนหกเนี่ยประมาณแสนห้าแสนหก
ลดไปครึ่งนึงเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
จากสามแสนกว่า
แล้วปีที่แล้วก็ใช้ประมาณนี้ป่ะคะกัน
ปีที่แล้วก็ ปีที่แล้วยังใช้มากกว่านี้หน่อยปุ๋ยเคมีใช้มากกว่านี้หน่อยนี่ปีนี้ผมก็ลดเคมีมาอีกเนี่ยแล้วดูทุเรียนก็ก็เห็นเหมือน
อ๋อยังใช้มาก
ปีนี้
อ๋อ
เนี่ย
เคมีน้อยมาก
ลดลดเคมีมา
ก็น่าจะสักปีที่แล้วสองแสนได้ไหมคะประมาณค่า
อืม
เนี่ยแล้วเรานั้นครับ
ใช้จ่ายสองแสนอ่าตอนนี้อาจารย์
ครับ
ครับ
ก็ต้องถามว่าปีที่แล้วเนี่ยเก็บเกี่ยวอ่า
ตรงนี้หัวใจสำคัญนะครับ
เป็นยังไงบ้างใช่ค่ะ
เพราะว่าจะตอบพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศได้
ค่ะ
ก็ต่อเมื่อรู้ว่าเราลดต้นทุน
ค่ะ
ครับ
แต่ถามว่าถ้าลดต้นทุนแล้วผลผลิตไม่เพิ่มเกิดประโยชน์อะไร
ค่ะ
ครับ
ปีที่แล้วครับ ต้นทุเรียนเท่าเดิมนะครับเราลงทุนไปเกือบสองแสนถูก
ครับ
ค่ะ
ไหมครับ
ครับ
เราได้ ผลผลิต เป็นอย่างไรบ้างครับ
เกือบสามล้าน
เกือบสามล้าน
ถ้าปีนี้ราคาเหมือนปีที่แล้วนี่ก็ก็เกินแล้วเนาะ
ก็
ปีนี้มองลูกแล้วมันทุเรียนหนาแน่นกว่าปีที่แล้ว
อ๋อทุเรียน
อืม
ทั้งก้านยาวทั้งหมอนทองมันหนาแน่นกว่า มันออกดอกติดดีเนี่ยติดดีเนี่ย
ทีนี้จะเอาสี่ล้าน
สาม <laughs> เออ
พี่น้องเกษตรกรครับปีที่แล้วสามล้านลงทุนไปสองแสนปีนี้ลงทุนไปแสนห้าแต่กะไว้ที่สี่ล้าน
เออ
โอ้โหฉันทำเนี่ยมันก็ชื่นใจนะเช้าก็ต้องลงมาแล้วมาดูทุเรียนก็อยากจะบอกชาวสวนนะว่าทายคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยดีจริงๆลดต้นทุนและทุเรียนก็ติดดี
อืม
นะคนอื่นก็ทำก็ปีเนี้ยมีแต่คนมีปัญหาเนาะอันเนี้ยจะโยงก็ไม่โยงเลยกลัวจะล้นร่วงแต่มันติดเต็มต้นเลยมันมีความหวังเราคนชาวสวนน่ะเนาะขอให้ให้ใช้ตัวเนี้ยเนี่ยมันดีจริงๆฉันใช้แล้วไม่ใช่ตัวอื่นแน่ใครมาแนะนำอะไรเท่าไหร่ก็เนี่ย ฉันชอบชอบมากประทับใจ
<laughs> ครับผม
อืม
ฉันชอบชอบมากประทับใจ
จ้ะ
ครับ
พี่เฉลียวครับให้กำลังใจเกษตรกรที่เขากำลังหมดหวัง
ครับ
หาหนทางออกไม่ได้พี่เฉลียวให้ความมั่นใจนั้นด้วยครับ
ครับ ผมก็อยากชวนเพื่อนเพื่อนที่ทำสวนทุเรียนน่ะที่แล้วว่าต้นมันโทรมไม่ไหวใจถอด มาใช้มาดูบ้านผมผมจะเป็นที่ปรึกษาให้
พี่น้องเกษตรกรครับผมอยากจะบอกท่านว่าชีวิตของท่านนั้นนะครับกำหนดได้ตัวเองที่สำคัญครับความสม่ำเสมอ การทำทุกอย่างอย่างประณีตใจจดใจจ่ออยู่กับมัน
ครับ
รับรองได้ว่าผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์นั้นไปช่วยท่านได้วันนี้ผมและหญิงเกษตรพร้อมทั้งเกษตรกรทั้งสองท่าน
ครับ
ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปหาสิ่งที่เรียกกันว่าหัวใจของการเกษตรมาบอกท่านอีกวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีจ้ะ
หัวแพลน
เป็น
ใช้
ใช้แล้
ใช้
แล้ว
วดีใช้แล้วรวยช่วยปลด
แล้วดีใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้